เราดีใจ ที่มีโอกาสปลูกป่าถาวรทดแทนจำนวน สามแสน ไร่เสร็จสมบูรณ์ เพื่อเมืองไทยได้เคียงคู่ความสมบูรณ์ตลอดไป มีบ้านให้กลับกันสักทีนะพวกเรา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตดีใจที่ได้ปลูกป่าให้เพื่อน มีที่อยู่ที่กินที่อุดมสมบูรณ์